Winner Study.
เรียนมหาวิทยาลัยเอกชนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นรัฐบาลเสมอไปค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ WINNER Tip นะคะ EP นี้นะคะก็เป็น EP ที่ 53 แล้วค่ะ วันนี้พี่บัมก็จะมาแชร์เคล็ดลับแล้วก็เทคนิคดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของการศึกษา หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องน่ารู้ด้านการศึกษาก็ได้ค่ะ น้องๆ หลายๆ คนตอนนี้นะคะ ที่อยู่ม.ปลายอาจจะต้องรู้สึกว่าตัวเองเครียดมากเลย เพราะคะแนนที่ออกมาเนี่ยมันแบบแย่มาก ไม่ว่าจะเป็นคะแนน GAT PAT ONET 9วิชาสามัญต่างๆ เราจะสอบติดไหมคะพี่แปม ถ้าคะแนนเราน้อยแบบนี้เราจะสอบติดไหมคะ วันนี้ค่ะพี่แปมก็เลยจะมาบอกทางรอดของน้องๆที่คะแนนน้อย แต่ยังสอบติดเข้ามหาวิทยาลัย แล้วก็คณะที่ตัวเองอยากที่จะเข้าด้วยค่ะ ถ้าอยากรู้แล้วว่าเราจะแก้ปัญหานี้ยังไง และทางรอดของน้องๆที่คะแนนน้อยเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง ตามไปดูค่ะ ทางเลือกที่ 1 นั่นก็คือ ในรอบโควต้าและรอบรับตรงนะคะ เราไม่ใช้คะแนนต่างๆค่ะ ก็ไปสมัครรอบนี้นะคะ ต่อมาทางรอดที่ 2 ค่ะ นั่นคือเรียนที่ไหนก็ได้นะ ขอเป็นเพียงแค่คณะหรือว่าสาขาที่เราชอบจริงๆค่ะ ทางรอดที่ 3 ค่ะ มองหาคณะใหม่เลยที่คะแนนเนี่ยมันตรงกับคณะที่เราอยากเข้าค่ะ และทางรอดสุดท้ายทางรอดที่ 4 แล้วค่ะ สำหรับน้องๆที่คะแนนน้อยอย่างเรานะคะ นั่นก็คือการที่เรียนมหาวิทยาลัยเอกชนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นรัฐบาลเสมอไปค่ะ เราอย่ายึดติดนะว่าเราจะจำเป็นต้องรัฐบาลเท่านั้น การเรียนมหาวิทยาลัยเอกชนมันก็ไม่ได้ไม่ดีหรือว่าแย่เสมอไปนะคะ เพราะในปัจจุบันนี้เนี่ยมหาวิทยาลัยเอกชนชั้นนำเนี่ยก็มีเยอะแยะมากมาย แล้วจบออกมาเนี่ยเราก็มีคุณภาพ แล้วก็เป็นที่ยอมรับและมีงานทำเช่นกันค่ะ นี่ก็คือทั้งหมด 4 ทางรอดค่ะสำหรับน้องๆที่คะแนนน้อยจริงๆแล้วสามารถที่ยังจะเข้าคณะที่ตัวเองใฝ่ฝันได้ แล้วก็มีมหาวิทยาลัยเรียนนะคะ แต่พี่แปมอยากจะบอกว่าทางรอดจริงๆแล้ว ที่จะทำให้น้องๆเนี่ยมีมหาวิทยาลัยและคณะที่ตัวเองชื่นชอบและเข้าได้จริงๆเนี่ยนั่นก็คือน้องๆจะต้องขยันหมั่นเพียรตั้งใจอ่านหนังสือตั้งใจสอบนะคะ เพื่อคะแนนเราเนี่ยจะได้พอกับคณะที่เราเนี่ยอยากจะเข้าจริงๆค่ะ วันนี้นะคะถ้าน้องๆยังรู้สึกว่าตัวเองท้อก็ลุกขึ้นมานะคะ อ่านหนังสือแต่เรายังไม่รู้เลยว่าเราจะอ่านหนังสืออะไร วันนี้พี่แปมก็มีหนังสือดีๆมาแนะนำเช่นกันค่ะ นั่นก็คือ 2 เล่มนี้ค่ะ เล่มนี้นะคะเป็น Winner Short Note ค่ะ แบ่งออกเป็นทั้งหมดม.ต้น แล้วก็ม.ปลายเลือกได้ตามระดับชั้นของตัวเองนะคะ สรุปรวมครบทุกวิชาที่ใช้ในการสอบค่ะ อีกอันนึงนะคะเป็น Winner พันคิววิทยาศาสตร์ค่ะ แบ่งออกเป็นระดับง่ายปานกลางแล้วก็ยากเกี่ยวกับข้อสอบต่างๆนะคะ แล้วก็พร้อมเฉลยเนี่ยแบบละเอียดยิบเลย ใครสงสัยว่าหนังเล่ม2เล่มนี้เนี่ยทำยังไงอ่านยังไงหรอ เราก็มี พี่ๆนะคะ คอยตอบทั้งหมด 24 ชั่วโมงค่ะ ถือเป็นติวเตอร์ออนไลน์ที่อยู่ใกล้ๆน้องๆเลยนะคะ แถมมีคอร์สเรียนฟรีได้ด้วยค่ะ ในช่อง YouTube ของ Winner Study นั่นเองค่ะ
เมื่อนิสิตจุฬากว่า 40 คน รวมตัวกันทำหนังสือเพื่อน้องม.4 ถึงม.6 อ่านแล้ว ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเกรดดีขึ้น วิชายากก็กลายเป็นง่าย ราคาเป็นมิตรกับนักเรียนทุกคน อยากดูแล้วใช่ไหมว่าหนังสืออะไร หนังสือสองเล่มนี้เลย ขายดีอันดับหนึ่งเลยนะ เล่มแรก Winner Short Note สรุปครบ 8 วิชาม.4 ถึงม.6 อันดับหนึ่งด้านเก่งสอบ เพราะพี่นิสิตจุฬาเขาเน้นให้ว่าต้องจำตรงไหนไปสอบทั้ง 8 วิชาเลย อ่านไปสอบได้ตรงจุดแน่นอน อันดับหนึ่งสรุปเข้าใจง่ายที่สุด ทั้งเล่มเขียนด้วยลายมือ พร้อมด้วยสีสันและภาพประกอบ จากวิชายากๆ กลายเป็นง่ายมากแน่นอน Winner พันคิววิทย์รวมโจทย์และเฉลย 1,000 ข้อ รวม 4 วิชาม.4 ถึงม.6 โจทย์สำคัญมาก ถ้าอยากสอบติดเนี่ยต้องทำนะครับ อันดับหนึ่งโจทย์เหมือนข้อสอบจริง ทุกโจทย์คัดเลือกโดยอาจารย์และนิสิตจุฬามากกว่า 40 คน โดยเลือกจากข้อสอบ 2 ปีก่อน เพื่อให้มั่นใจว่าครอบคลุมในทุกระดับ อันดับหนึ่งเฉลยโคตรละเอียด เฉลยทุกข้อ เขียนอธิบายพร้อมรูปประกอบ เหมือนมีติวเตอร์ดีกรีจุฬามาคอยติวข้างๆตลอด 24 ชั่วโมงเลย ไม่ว่าโจทย์มารูปแบบไหนก็ไม่ต้องกลัว ถ้าเราทำครบ1,000ข้อ ก็พร้อมกว่าคนอื่นพันเท่า รีบสั่งกันมาเลย Winner Short Note สรุปครบ 8 วิชาม.4 ถึงม.6 ราคา 550 บาท Winner พันคิววิทย์รวมโจทย์และเฉลยพันข้อ ราคา 560 บาท สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ตลอด 24 ชั่วโมง ทาง Line @winnerstudy
ถ้าน้องๆอยากจะติดตามนะคะว่าเป็นยังไงข่าวสารเกี่ยวกับการศึกษาในระบบ TCAS หรือเทคนิคดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาที่อยากให้พี่ปามาแชร์ คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ หรือว่าพูดคุยกับเราได้เหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมนะคะกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
Winner Study.